สวัสดีนะพี่น้อง มาฟังผมร้อง กันสักนิด แล้วผมจะนั่งสาธิต เรื่องป่าดิบชื้น ทั่วทิศ ต้องคู่และใกล้ชิด กับสายน้ำเตรงเตรงเตรงเตงเตงเตรงเตรงเตลละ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 ฮ่าฮ่าฮ่า แตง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  สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันสบายสไตล์สวิตนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมป่าดิบชื้นครับเพื่อไม่เสียเวลา ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยวันสบาย สไตล์สวิตนะครับ วันนี้ลุงสวิตอยู่ที่ ตำบลทับปิกอำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ ป่าดิบชื้น ของจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มาพูดมาคุย มาหาภาพ ต้นไม้ ทรัพยากรน้ำ ให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกัน สำหรับ ป่าไม้นั้น มีระบบ นิเวศ ที่บอบบางครับท่านผู้ชม ที่ต้องมีความสมดุลของสภาพสิ่งแวดล้อม ที่ถูกต้อง ตามระบบ ของมัน มันจึงดำรงสภาพ ป่าไม้ ที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้ได้ คือต้องมีต้นไม้ ที่หลากหลาย และต้องมีพื้นที่ ที่ กว้างกว้างมากๆครับท่านผู้ชม และต้องมีสัตว์ป่ามาก ชนิด เพียงพอ บางแห่งนะครับแต่ว่าที่ ป่าดิบชื้นที่ ผมยืนอยู่ตรงนี้สัตว์ป่าก็มากเช่นกันนะครับนั่นก็คือเห็บกับทาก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 ท่านผู้ชม ทากเยอะครับ มีสัตว์ป่าเยอะ ถือว่าเป็นสัตว์ป่านะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ต้นไม้ ที่มากนั้น ก็จะช่วยให้เกิด ความอุดมสมบูรณ์ และความชุ่มชื้นมาก จนมีฝนตกชุก ตามฤดูกาลอย่างเพียงพอ ส่วนการที่มีสัตว์ป่านั้น จะช่วยให้เกิดการเผยแพร่พันธุ์ ของพืชชนิดต่างๆ ให้ทั่ว ของพื้นที่ป่า ซึ่ง สัตว์ป่านั้น ก็จะมีการควบคุมกันเอง อยู่แล้ว ในตัว อันนี้ก็ถือว่าเข้าโครงเรื่องนะครับก็ ถ้ามีสัตว์ป่า ก็จะช่วยขยายพันธุ์นะครับช่วยขยายพันธุ์ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆเช่นอะไร ลูกไม้บางชนิด ผลไม้ที่อยู่ในป่าที่สัตว์ชอบกินนะท่านผู้ชม เช่น ต้นไทรอย่างนี้ มะเดื่อ รวมถึงไม้ผลไม้อื่นๆที่เราไม่รู้จักว่าสัตว์กินอะไรไปบ้าง กินเสร็จสัตว์ป่าก็ไปเรื่อยๆเดินเรื่อยๆและเวลา ที่ขับถ่ายออกมาก็จะขับถ่ายพวกเมล็ดพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนี่แหละครับ ถ่ายตรงไหนตั้งตรงนั้นได้ความชื้นก็ขึ้นมา นี่ก็เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว แพร่ขยายพันธุ์ พืชให้หลากหลาย ครับท่านผู้ชม การ ที่สัตว์ป่าเขามี แต่เขาก็ จะควบคุม กันเอง ยกตัวอย่างใช่ไหมครับท่านผู้ชม ถ้าเช่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างนี้เป็นต้น มีหญ้านะครับตรงนั้นตรงพื้นที่ตรงเขาใหญ่เนี่ยจะมี ลานหญ้ากว้างๆที่มีหญ้าคาขึ้น แล้วก็มีกวางออกมากินเยอะแยะมากมาย นะครับ มนุษย์ไม่ต้องไปล่าสัตว์ไม่ต้องไปล่าสัตว์ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนล่า ก็คือเสือนะครับ เสือจะมากินกวาง กวางก็ไปกินหญ้า ถ้า กวางเยอะเกินไปนะครับ ปัจจัยอาหารของกวางก็ไม่มี กวางเยอะ หญ้าน้อย ก็ถือว่าไม่อิ่มท้องครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็จะมีเสือโคร่ง มาโดดตะครุบ กวางที่กำลังกินหญ้า <laughs> เพื่อ ไม่ให้กวางมากเกินไป เสือ คุมประชากรเอาไว้ ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ที่เป็นระบบลูกโซ่ มีป่า ก็ต้องมีสัตว์นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามีสัตว์เยอะๆ สัตว์มากๆนะครับ สัตว์ป่านั้นก็จะ ควบคุมกันเอง ประมาณนี้นะครับ มีการควบคุมอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ให้สัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินควร มากเกินไป อันจะทำให้ ป่าเกิด ความสมดุลครับท่านผู้ชม มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่ต้องอาศัยอากาศ บริสุทธิ์ หายใจ ต้องดื่มน้ำ ต้องดื่มน้ำท่านผู้ชม ต้องดื่มน้ำ ที่บริสุทธิ์ มนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตและต้องการอากาศที่บริสุทธิ์หายใจเข้าไป ดื่มน้ำต้องดื่มน้ำ ที่ใส บริสุทธิ์ ต้องกินอาหารบริสุทธิ์ ต้องอยู่ในที่อุณหภูมิที่พอเหมาะ ต้องมีเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่เขาเรียกว่าปัจจัยสี่ ซึ่งปัจจัยสี่นี้ ย่อมหาได้ง่าย จาก ไหนครับ จากป่าไม้ ทั้งสิ้น แทนแทนแทน นี่คือ ป่าไม้ มีป่าไม้มีสัตว์ป่า แล้วก็มีน้ำ มีน้ำแล้วก็ต้องมีมนุษย์มีมนุษย์ สิ่งมีชีวิตต้องการสิ่งเหล่านี้ ที่อยู่อาศัย เพื่อใช้ในการเป็นอาหาร ของสัตว์ป่า มนุษย์ก็ใช้น้ำสัตว์ป่าก็ใช้น้ำ ป่าไม้ จะสร้าง ออกซิเจนให้เราหายใจครับท่านผู้ชม ป่าไม้จะช่วยให้มีฝนตก และมีน้ำบริสุทธิ์ ให้ทุกคนได้ดื่มกัน ป่าไม้จะช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ เพราะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นอาหารให้เรากิน ป่าไม้จะช่วยปรับอุณหภูมิ ที่เหมาะสม แก่การที่เรา จะใช้ชีวิตอยู่ ป่าไม้จะมีพืช ที่เอามาทำเป็นเสื้อผ้า ให้เราสวมใส่ ป่าไม้จะมีพืชที่ให้เราเอามาสร้าง เป็นบ้าน ได้อยู่อาศัย และป่าไม้ จะมีพืช ที่ เอามาทำเป็นยารักษาโรค เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วย ขึ้นมา เรียกได้ว่า ป่า ไม้ คือต้นกำเนิดของชีวิต เราทุกคนเลยทีเดียว ท่านผู้ชม และ เป็นผู้เลี้ยงดูเราทุกคนให้เป็นสุข เปรียบเสมือน <laughs> เปรียบเสมือนกับผู้ที่มีพระคุณ อย่าง ยิ่ง ของพวกเราทุกคน แต่มนุษย์นั้นกลับเป็น บางครั้ง ก็ มีความเห็น สวนทาง กับการรักษา ด้วยการทำลายป่าไม้โดยตรง และ โดยอ้อม ซึ่งการทำลายป่า โดยตรงก็คือการเข้าไปตัดเอาไม้ในป่า ออกมาขายสร้างบ้านเรือนใหญ่โต สวยหรู เกินความจำเป็น เฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งของประดับตกแต่งที่ เกินความจำเป็น มากมายอีกด้วย แม้กระทั่งเผาป่า การทำลายสัตว์ป่าและบุกรุกพื้นที่ป่า ก็เป็นทำลายป่า ที่ร้ายแรงครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียสลุงสะวิสห์เล่าให้ฟังนะครับ ครับ ท่านผู้ชม ป่าไม้ก็เปรียบเสมือน ปอด ของโลก เพราะในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆหรือแม้แต่หายใจเอาก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ในชั้นบรรยากาศต้นไม้ก็จะดูดซับสารพิษ นั้น ไปเข้าเป็นขบวนการทางอาหารและคายออกซิเจนอันบริสุทธิ์ออกมาให้เราหายใจครับท่านผู้ชม <laughs> ครับท่านผู้ชม โลกเมื่อครั้งที่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิต ก็ว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิต ก็ว่างเปล่า เมื่อมีน้ำ เกิดขึ้นมา จึงเป็นเหตุให้เริ่มเกิดสิ่งมีชีวิต ชนิดต่างๆขึ้นมา และเมื่อมีพืชเกิดขึ้นมา เป็นป่าไม้ไปทั่วโลก จึงเกิดมีสัตว์ป่านานาชนิดและมนุษย์ ขึ้นมา คืออาศัยป่าไม้เป็นปัจจัยทำให้เกิดมนุษย์ขึ้นมา ป่าไม้มีระบบนิเวศที่ บอบบาง ที่จะต้องมีความสมดุลของสภาพ สิ่งแวดล้อม ที่ถูกต้อง ตามระบบธรรมชาติครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามลุงสะวิสห์ คลิปหน้าเดี๋ยวพบกันอีกนะครับ เวลาเหลือก็เกินมาเกือบ3 นาที ขอจบเพียงแค่นี้ อากาศดีต้องรับไว้ ทุกคนแทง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 สวัสดีครับ บ๊ายบาย